ขออนุญาตไม่แพนกล้องไปตรงอื่นนะคะ เพราะว่าให้ความส่วนตัวของศิลปินนะคะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะผ้าถุงกระโจมอกใส่เสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่งตัวกันไม่เรียบร้อยเนาะ ขออนุญาตไม่แพนกล้องนะ แต่ถ้าจะแพนก็คือจะให้เห็นแค่แบบบุคคลชัดๆอย่างนี้จะไม่แพนเห็นภาพรวมนะคะ ยังไงก็ขออนุญาตนะ อย่าหาว่าใจร้ายหรือว่าไอ้นี่เลยนะ save การแต่งตัวของศิลปินข้างหลังด้วย ครับอ๋อจ้าไม่เป็นไรครับผม เอ้ย สวยสวย ถ้าตอนไหนแพนได้จะแพนให้ดูนะ แต่ว่า นั่นแหละ เนาะขอบคุณที่เข้าใจกันนะคะ ขอบคุณที่รักกันนะ ขออนุญาตไม่แพนกล้องไปตรงอื่นนะคะ เพราะว่าให้ความส่วนตัวของศิลปินนะคะ เพราะว่าบางคนเขา อาจจะผ้าถุงกระโจมอกใส่เสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่งตัวกันไม่เรียบร้อยเนาะ ขออนุญาตไม่แพนกล้องนะ แต่ถ้าจะแพนก็คือจะให้เห็นแค่แบบบุคคลชัดๆอย่างนี้จะไม่แพนเห็นภาพรวมนะคะ ยังไงก็ขออนุญาตนะ อย่าหาว่าใจร้ายหรือว่าไอ้นี่เลยนะ save การแต่งตัวของศิลปินข้างหลังด้วย ครับอ๋อจ้าไม่เป็นไรครับผม เอ้ย สวยสวย ถ้าตอนไหนแพนได้จะแพนให้ดูนะ แต่ว่า นั่นแหละ เนาะขอบคุณที่เข้าใจกันนะคะ ขอบคุณที่รักกันนะ